สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูปุ้ยและคุณครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำชุดกิจกรรมพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้ไปหยิบหนังสือมาเลยนะคะ เปิดหน้าที่ 6 ค่ะ หน้าที่ 6 คำสั่งก็คือลากเส้นต่อจุดตามลำดับโดยเริ่มจาก 0 และนับเพิ่มทีละ 10 เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะได้รู้นะคะว่าในรูปภาพนี้ คือภาพอะไรนะคะ เริ่มต้นจาก 0 นะคะ 0 10 20 30 40 50 60 70 80 แล้วก็ 90 เป็นยังไงคะ เสร็จแล้วรูปที่ได้มาก็คือรูปจรวดนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆลาก ครบแล้วนะคะ ลากเส้นต่อจุดตามลำดับครบแล้ว ก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูหน้าที่ 7 นะคะ เขียนตัวเลขในช่องว่างโดยเรียงลำดับ อันนี้ก็นับทีละ10เหมือนกันนะคะ เขาให้มาตัวแรกก็คือเลข 0 นั่นเอง 0 10 ต่อไปก็ต้องเป็น 20 นะคะ 20 30 40 4 กับ 0 50 60 มี 6 กับ 0 60 แล้วก็ 70 มี 7 กับ 0 80 มี 8 กับ 0 ต่อไปก็ 90 มี 9 กับ 0 แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนข้างล่างให้นับจากมากไปหาน้อยก็จะเป็น 90 80 70 60 50 40 30 20 10 แล้วก็ 0 ให้เด็กๆลองทำเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อกับชั้นให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชุดกิจกรรมพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 6 และหน้าที่ 7 นะคะ ให้เด็กๆค่อยๆทำนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมที่สำคัญก็คือเขียนชื่อแล้วก็ชั้นด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณครูปุ้ยและคุณครูไก่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ